อ้อม กระทะปูอัด สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ไปแล้วนะคะได้ยินไหมคะคุณแพรว
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณอ้อม อันนี้พี่การค่ะ พอดีว่าน้องแพรวติดลูกค้ากันอยู่ในบูธค่ะคุณอ้อม
แพรวติดมา
ใช่ค่ะ ติดติดอธิบายลูกค้าอยู่อยู่ที่บูธค่ะ
คุยได้บ้างคะ
อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวยังไง
ตัวนี้
เดี๋ยวให้น้องแพรว
ที่ต่างจังหวัดเหรอ
ใช่ ตอนนี้มาจัดบูธกันอยู่ที่ตรง
หั่นได้หมดเลย
ขอนแก่นค่ะคุณอ้อม
คือจะมี ได้ค่ะ
การแล้วคุณแพรวเขาสั่งเครื่องเครื่องทอดให้อ้อมยังคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหั่นให้ดูนะคะ มันจะ
ของคุณอ้อมคุณอ้อมโทษนะคะ
ใบมีดเนี่ย
คุณอ้อมมีมัดจำเข้ามาหรือยังอะคะ
เลือกได้สองแบบ
มัดจำไว้จากวันที่เราไปเจอกันที่สำนักงานแล้วค่ะ
อ๋อ โอเคถ้าอย่างนั้นแสดงว่าสั่งแล้วค่ะเอ่อ
เรานำเข้ามา อ๋อลูกอยู่ไหนลูกลูกลูก
เดี๋ยวคุณ
ยังไงรบกวนคุณแพรวติดต่ออ้อมด่วนนะคะพอดีอ้อมจะคุยเรื่องคู่ผสมอะค่ะเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนเอ่อตัวสเปคเครื่องที่อ้อมมัดจำไปแล้วอะ
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ
แพรวเขาจะได้สั่งทีเดียวมันจะล่าช้าไปนะคะอ้อมจะคุยรายละเอียดตรงนี้อะค่ะ
มาเตอร์คือเส้นค่ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อได้เลยจ้ะอ๋อน้องอ้อมอ๋อพี่การจำได้แล้วที่ที่มากันที่ที่ร้านเนาะ
ใช่ใช่วันนั้นที่เราไปเจอกัน
ใบมีดเรา
อ๋อ
เป็นปูอัดอะค่ะ
มีสองแบบ
อ๋อได้ พอดีว่าตอนนี้พวกพี่อะมาออกบูธกันอยู่ที่ขอนแก่นล่ะตัวเอง เออ
ได้ค่ะไม่เป็นไรแต่ว่าเครื่องอะอ้อมกลัวว่า
ก็ได้แล้วก็ เป็นลูกเต๋าก็ได้
แพรวก็ทำการสั่งซื้อออเดอร์ไปทางจีนแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นลูกเต๋า
ใช่ใช่ค่ะ ของของคุณอ้อมน่ะไอ้เครื่องทอดน่ะเรียบร้อยละก็คือสั่งกันกันไปแล้วล่ะ
และอันนี้ก็จะ
โอเคตอนนี้คืออ้อมยัง
อืม
เส้นเส้นเส้นเล็กเส้นใหญ่คือ
ติดเรื่องเครื่องเครื่องปรุงโม่ไงพอดีคุณแมวเขาเพิ่งส่งใบเสนอราคามาแล้วก็อ้อมจะโทรมาถามรายละเอียดวันนี้ค่ะจะได้ตัดสินใจให้เลย
ต้องบอกเราก่อนว่าคุณจะเอากี่มิลมันจะออกมาตาม เราแจ้งไป สมมติว่าอยากได้เส้นใหญ่ใช่ไหมคะ
โอเคได้เลยตัวเองสักอีกประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีเนาะจ้ะ
ก็เอาสักหกสิบมิล เส้นเล็กก็จะต้องแบบ
ได้ได้ให้คุณแมวโทรกลับมาคุยกับอ้อมหน่อยค่ะ
เอ่อหนึ่งมิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เลยจ้ะขอบคุณจ้าสวัสดี
อันนี้ก็จะหั่น
มากค่ะพี่การ
ค่ะค่ะสวัสดีจ้
เป็นแถม
ค่ะสวัสดีค่ะ
า
เราจะแถมให้สองอันก็คือติดเครื่องหนึ่งอันแล้วก็แถมมาหนึ่งอัน ก็คือจะที่ที่บอกว่าเอาลูกเต๋าอันนึงแล้วก็เอาแบบนี้อันนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตั้งแต่แรกแล้วความหนาความบางก็ต้องคุยกันก่อนว่าจะเอาประมาณกี่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากขยับขนาดเนี้ยเราก็สั่งมีดเพิ่มได้ใช่ไหม
สั่งไม่เพิ่มมาใช่ค่ะก็คือเราเป็นต่างหาก